สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเนาะค่ะที่เขามาแล้วหรือเขามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ กดกระดิ่งไว้เนาะค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆเนาะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะ พ่อเสริฐก็ได้ส่งลาวของวันที่ยี่สิบแปดเนาะค่ะพี่น้องวันจันทร์ที่ยี่สิบแปดเนาะค่ะมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี แล้วเนาะค่ะ ค่ะวันที่ยี่สิบห้าเนาะค่ะของพ่อเสริฐกับเขาเลขวิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้พ่อเสริฐก็ได้ส่งมาแบบด่วนๆเนาะค่ะแอดก็เอามาลงคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี แบบด่วนๆเหมือนกันเนาะค่ะจะเป็นตัวใดนั่นเนาะค่ะจะเด็ดขนาดไหนนั่นเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เขามาแล้วหรือเขามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะแนวทางของพ่อเสริฐเด้อค่ะลาวพัฒนาเนาะค่ะ แนวทางลาวพัฒนาพ่อเสริฐเนาะค่ะได้ให้มา ออกปุ๊บก็ได้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็เพื่อที่พี่น้องจะได้มีโชคมีชัยเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะแอดก็ได้เอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เราเด้อค่ะสำหรับแนวทางเนาะค่ะ ของพ่อเสริฐเนาะค่ะ ถึงจะหลายตัวเนาะค่ะเลขในตารางเนาะค่ะพ่อเสริฐก็ได้ขัดให้เนาะค่ะ ได้ขัดให้แบบเน้นๆเลยเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ พ่อเสริฐได้ขัดให้เน้นๆเลยค่ะ ขัดมาให้แล้วเน้นๆเนาะค่ะเดี๋ยวแอดเขียนเสร็จแอดก็จะ อ่านให้พี่น้องได้รับชมกันเนาะค่ะว่าพ่อเสริฐให้มาตัวใดเนาะค่ะ ค่ะเป็นเลขในตารางของพ่อเสริฐพร้อมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ของพ่อเสริฐนี่ก็อย่าพลาดเด้อค่ะแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะถึงจะเป็นเลขในตารางหรือเลขนั่นเนาะค่ะพ่อเสริฐก็ได้ จับคู่มาให้จาก ในตารางล่ะค่ะพี่น้องก็ น้อยตัวเนาะค่ะก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมกันล่ะค่ะพี่น้องค่ะก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะแต่ เลขวิ่งนี่บ่เคยพลาดเลยเนาะค่ะเข้าตลอดของพ่อเสริฐค่ะ ของพ่อเสริฐนี่เข้าตลอดเลยเด้อค่ะเลขวิ่ง พ่อเสริฐเนาะค่ะ แนวทางของพ่อเสริฐเนาะค่ะพี่น้องได้แอดเขียนแล้วแอดก็จะเอาให้พี่น้องได้รับชมกันเนาะค่ะ วิ่งเนาะค่ะสายวิ่ง วิ่งรูดเนาะค่ะพี่น้อง บนล่างเด้อค่ะพี่น้องของพ่อเสริฐเนี่ย บนล่างเด้อค่ะ ค่ะบนล่างเลยนะคะ มีตัวเด่นตัวรองตัวกันเนาะค่ะพี่น้อง นี่ตัวเด่นเนาะค่ะ มีตัวเด่นตัวรองด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวแอดเขียนอะไรแอดก็จะอ่านสรุปให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันเนาะค่ะว่าพ่อเสริฐให้มาตัวใด เด็ดขนาดไหนเน้นตัวใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะคัดออกจากตารางตัวใดยังสิเนาะค่ะ ค่ะก็รอติดตามรับชม ไว้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องได้แอดเขียนเสร็จแอดก็จะอ่านให้พี่น้องได้รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนี่แหละค่ะ สามตัวก็ให้มาห้าชุดเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องก็พิจารณาเบิ้งวิเคราะห์เบิ้งเนาะค่ะพี่น้องมักตัวใดก็ วิเคราะห์เอาเนาะค่ะก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะพี่น้องหวยก็มีเขามีรุดก็เป็นเรื่องธรรมดาแหละเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แอดก็คัดออกมาจากในตารางเนาะค่ะที่พ่อเสริฐเอาปากกามาร์กไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ คัดออกมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ วิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ ค่ะมาแล้วมาแล้วนะคะแนวทางลาวพัฒนาพ่อเสริฐ มาแล้วมาแล้วค่ะ แอดจะอ่านให้ฟังเนาะค่ะยี่สิบแปดพฤศจิกายนเนาะค่ะหกห้าลาวพัฒนาพ่อเสริฐเนาะค่ะบนล่างวิ่งลูดเนาะค่ะเจ็ดห้าศูนย์เนาะค่ะ เด่นที่เจ็ดรองห้ากันศูนย์เนาะค่ะเลขในตารางเนาะค่ะ เจ็ดสอง สองเก้าห้าศูนย์เจ็ดห้าสองห้าแปดศูนย์สามห้าเจ็ดศูนย์เนาะค่ะ ห้าเจ็ดสามสองสี่แปดเก้าสองสี่สี่เจ็ดเจ็ดเนาะค่ะอันนี้เลขในตารางเด้อค่ะพี่น้องค่ะกสิมีคัดออกมาเนาะค่ะพ่อเสริฐก็ได้คัดออกมาไว้ให้แล้วเนาะค่ะสามตัวมีอยู่ ห้าชุดเนาะค่ะคือห้าเจ็ดสองเจ็ดเก้าสองสามแปดเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดห้าศูนย์เนาะค่ะนี่คือสามตัวเนาะค่ะ สองตัวเนาะค่ะคัดออกจากในตารางเนาะค่ะก็คือ สองห้าแปดศูนย์สามห้าเจ็ดศูนย์สี่แปดเก้า สองนะคะพี่น้อง ค่ะพี่น้องก็เห็นแล้วเนาะคะได้รับชมรับฟังจากแนวทางของพ่อเสริฐแล้วเนาะค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะแคปหน้าจอไว้เลย นี่ค่ะตัวที่พ่อเสริฐได้มาร์กไว้เนาะค่ะพี่น้อง ก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเอาหรือว่าพี่น้องมักเลขในตารางหรือบ่มักตัวที่พ่อเสริฐได้คัดออกมาให้เนาะค่ะพี่น้องก็วิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะในตารางนี่ล่ะเนาะค่ะพี่น้องก็จับออกมาก็ได้เนาะค่ะสายวิ่งสายลูดนี่อย่าพลาดเด้อค่ะแนวทางของพ่อเสริฐเลขวิ่งเนี่ยเนาะค่ะเขาตลอดบ่เคยหลุดเด้อค่ะเลขวิ่งเนาะค่ะ ค่ะเลขวิ่งเขาตลอดวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมานั่นเนาะค่ะลาวพัฒนาของพ่อเสริฐกับเขาเลขวิ่งเนาะค่ะแต่จับคู่ก็หลุดไปก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะพี่น้องค่ะกับเขาเลขวิ่งเนาะค่ะ ค่ะสายวิ่งสายลูดก็อย่าพลาดเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะสายวิ่งสายลูดอย่าพลาดเด็ดขาดสำหรับแนวทางเนาะค่ะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะวันจันทร์ที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนนี่ก็ได้มาแล้วได้เอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี แล้วเนาะค่ะ ค่ะ ก็ พ่อเสริฐก็ให้มาเพื่อเป็นแนวทางแอดก็เอามานำเสนอเนาะค่ะก็ขอขอบคุณพ่อเสริฐหลายๆเนาะค่ะที่ส่งแนวทาง มา ฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะในวันจันทร์ที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนนี้เนาะค่ะ ค่ะได้ส่งมาแล้วแอดก็เอามานำเสนอฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี แล้วเด้อค่ะ ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเนาะค่ะที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องนะคะท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะร่ำๆรวยๆเนาะค่ะเฮงๆปังๆกันทุกคนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้า เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ